ข่าวว่าพี่ตาจะจีบพี่อ้ำมาเล่นละคร
ใช่
อ้ำใช่
อ๋อ จีบอยู่ค่ะ จีบอยู่
อืม
แต่ แต่อาจจะเป็นละครของมุมใหม่ เพราะว่าช่วยเขา กำลังดูอยู่ว่าจะให้ใครทำ
เขาบอกว่าเรื่องเพลิงพระนางนี่คือเขาพี่อั้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ ค่ะ คุยแล้วค่ะ
อืมแล้วทาง
มีการตกลงอะไรหรือยัง
ตกปากรับคำ
ตกลงแล้ว ให้คิวแล้วค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างวาง
อืม
วางตัวกับทางช่อง
ค่ะ
อืมแสดงว่าพี่อ้ำคือตกลง say yes ที่จะเล่นแน่นอน
Yes ยิคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ล็อกคิวไว้
อืม อืม
คืออยากได้พี่อ้ำตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อา
เพราะว่าเรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่พี่แบบเครียดมาก ตอนทำไว้คราวที่แล้วมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ success มาก แล้วก็ตัวแสดงดีมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอีกทีมันต้องสูสี
อืม
อืมก่อนหน้านี้มันมีข่าวเหมือนประมาณว่าพี่อ้ำไม่รับเล่นเพราะว่าทางเราสู้ค่าตัวพี่อ้ำไม่ไหวอันนี้มันจริงไหม
อืม
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ ค่าตัวมันอยู่ที่ช่องอยู่แล้วค่ะ
<chuckles>
มันไม่
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยว
แค่เรื่องเวลา
ค่ะ เขารับ ติดต่อก็ ติดต่อน้องสนใจทันทีเลย
อืม
แล้วก็แค่เรื่องคิวก็รอเวลากัน
อ๋อ
แล้วก็พี่เองก็ต้องทำอะไรหลายอย่างด้วย บทเบิดก็ต้องเตรียมด้วย
ค่ะ อา
เพราะ อยากที่จะให้บทมันได้พอสมควรแล้วก็ถ่าย เพราะมันต้องไปอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
คราวที่แล้วอยู่ลำปาง
อืม
อืม
พนักงานพี่ไม่ได้กลับเลย ไปได้ลูกได้เมียกันอยู่ ต่างจังหวัดหมดเลย
<laughs>
ได้ส่งบทไปให้พี่อ้ำดูยังครับหรือว่ายัง
เออ
เอ่อ เขา อั้มเขารู้จักเรื่องนี้ดีมากแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เขา เขารู้ รู้จักตัวละคร รู้จักทุกอย่าง
ค่ะอืม
ยังไม่ได้
ด้วยบท ด้วยบทน่าสนใจด้วยหรือเปล่าคะ พี่อั้มเลยรับเล่น
รับเล่น
น้อง น้องน่าจะเป็นแฟนเรื่องนี้มาตอนที่ทำรอบที่แล้ว
อืม
น้องรู้หมดเลย
ค่ะ
แล้วก็อยากนั่งเสลี่ยง
อา เป็น
แสดงว่าได้ใส่ชุดไทยอะไรอย่างงี้ด้วย
สวยค่ะต้องสวย
อ๋อ
อ๋อ
เป็นกี่ปี
โอ้โฮ จำไม่ได้ว่ากี่ปี แต่ แต่นานมาก คือตอนนี้ถ้า
ค่ะ
ถ้ายังไปดูอยู่ก็ยังดูได้นะ มัน มันเป็นแบบหนังคลาสสิกอะ
อืม
แสดงว่าองค์ประกอบเครื่องการแต่งตัวการแต่งกายก็ลงทุนเยอะมาก
อา
ปี ตอนรอบที่แล้วใช่ไหมคะ หรือรอบนี้
อันล่าสุด
อ๋อรอบนี้ก็ต้องสู้สุดฤทธิ์เลยอะค่ะ
ค่ะ อืม
ต้องให้แบบคนดูไม่ผิดหวังค่ะ
ค่ะ พี่ตาคะ เหมือน fitting ไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า
ยังๆ ๆ ๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหมือน เหมือนมีภาพพี่อั้มหลุดใส่ชุดไทยออกมาอันหนึ่ง
อันไม่รู้
อะไรเงี้ย
ไม่รู้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ ๆ
ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรพอจะบอกได้หรือยังพี่ตาคะ
เพลิงพระนางไงคะเพลิงพระนาง
เพลิงพระนางอ๋อ
อืมคาดว่าจะแบบได้เห็นหรือ
อืม
fitting อะไรเงี้ยเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่อะครับพี่
น่าจะสักเร็ว ๆ นี้นะ เดือนหน้าอะไร เพราะช่วงนี้คือเริ่ม เริ่มทำ เริ่มทำงานแล้วเริ่มว่าใครเล่นอะไร
อืม
แต่พี่คิดว่าเรื่องเนี้ยต้องเป็นการระดมดาราทั้งช่องอะ
โอ้
เพราะว่าตัวเยอะมากจำได้ไหม
ค่ะ
จะมี
แสดงว่าต้องเป็นแบบว่าตัวแม่ของวงการของช่องเจ็ดเลย
ก็ต้องช่วย อุ๊ย โทษ ต้องช่วยกันทั้ง ทั้งช่องที่จะมาร่วมมือกันเล่น เพราะว่าจะเป็นเรื่องที่ระดมรวมฮิตอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าวังนี้วังนั้นมีลูกรุ่น รุ่นแม่รุ่นลูก หลาย Gen มากได้กันเล่นกันหมดช่องอะ
<chuckles>
แล้วพระเอกที่จะ
พี่ตาเรียกว่าเป็นฟอร์มยักษ์ของช่องเลยได้ใช่ไหม
ก็
ประจำ
ก็อาจจะเป็นฟอร์มใหญ่หน่อย เพราะว่าต้อง
ค่ะ
Production ยากอะไรเงี้ย
อืม
พี่อ้ำประกบกับใครอะ
ยัง ยังเลย ยังยังไม่ได้เคาะเลย
ไม่ได้ มีวางหรือว่าแพลนใครไหมคะ
มีวางตัวไหม
วางแต่ยัง ยังไม่ได้ ไม่กล้าพูด เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคุยเรื่องคิวอีกอะค่ะเดี๋ยวมัน
ค่ะอืมมี
เป็นตัวเมนของช่องเหมือนกันใช่ไหม
ก็น่าจะต้องเป็นคนที่สูสี
เอ่อมี
จะประกบกับพี่อ้ำไหมคะ
<chuckles> ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ เลือกไว้หลายคนจริงๆคือแบบก็มีหลายคนที่เล่นได้
อืม
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่ามีแต่บทเจ้านางอนัญญทิพย์ที่ดีนะ จริงๆแล้วถ้าจำได้ทุกคนจะได้รับบทเด่นหมด
อืม
ทุกคนเกิดบทแม้แต่นางหนองจำได้ไหมที่เป็นนางตามของแต่ละคนก็ทุกคนก็จะมัน
ค่ะ
มีบทบาททุกคนเลยอะค่ะ
ได้ไปคุยกับฝั่งฝ่ายชายบ้างหรือยังคะแบบเออที่วาง
อืม
หรือว่าอยู่ที่ช่อง
วางตัวไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอช่องเคาะอะค่ะ
อะฮะ
แต่พี่ก็เลือกไว้หลายคน
ค่ะ เออแล้วมีเอาชื่อให้พี่อั้มดูบ้างไหมคะว่า
แต่ในวันตัว
ยังยังยังไม่
มีคนนี้
ไม่ ยังไม่ได้คุยต้องคุยขนาดนั้น
อืม
พี่อ้ำมี request ไหมคะว่าอยากเล่นใคร
ไม่เลยน้องน่ารักค่ะ
<chuckles>
เล่นกับใครก็ได้
ทำมืออาชีพแล้วเขา เขาก็ไว้ใจกันอยู่
อืม ค่ะ
จะได้ชมประมาณเมื่อไหร่
ขอนานหน่อยเนาะ <chuckles> รอ
ก็คงจะปี
ฟอร์มใหญ่
มานานรออีกสักหน่อยเถอะ
หน้า เออเรื่องพอสล่ะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับละครพอส
เออ พอ
อ๋อนี้สิเครียดเลย
เห็นว่าต้อง จ่อคิว on air
เออ
คือจริงๆก็ได้รับคำสั่งให้เตรียม on air แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวง คือก็ยังพี่ต้องรอขอคุยกับผู้ใหญ่ เพราะ เพราะว่าที่ทราบมาเนี่ยน้องก็อาการตอนเนี้ยดีขึ้น เริ่มแบบลุกเข้าห้องน้ำได้อะไรได้เนาะ แต่ว่าเขาต้องใช้เวลาได้ข่าวว่า สองถึงสาม เดือน
ค่ะ
อืม
ถึงจะกลับมาถ่ายได้
ค่ะ
อืม
พี่ก็เลยยังไม่รู้ว่ายังไง
มีการ
สำหรับคิวพอสนี่ยังเหลือถ่ายอีกเยอะไหมครับ
อีกเยอะไหม
เยอะเลยค่ะเยอะเพราะว่าเพิ่ง
โอ้มัน
เพิ่งถ่ายไปได้ส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ
อ๋อ
เนื่องจากว่าโชคดีว่าบทจบ
อ่า
ก็เลยให้เจาะที่ไม่มีน้องไปก่อน
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้เข้าไปคุยกับช่องว่าจะต้องทำอย่างไรต้อง
อืม
ปรับบทไหม เพราะไม่รู้ว่าน้องออกมาแล้วอ่ะ ก็อาจจะไม่สามารถ เพราะเรื่องนี้มันบู๊ไง
ค่ะอืม
ก็ไม่รู้น้องจะบู๊ได้แค่ไหน
ตอนนี้ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะในส่วนของ
ได้คุย ไม่ ก็น่าจะสักครึ่งหนึ่ง
อืม ความเป็นไปได้ที่
ก็เยอะเหมือน
ความเป็นไปได้ที่จะตัดไป ออนไป อย่างเงี้ยได้ไหมคะพี่
เอ้ยไม่ไม่ ไม่ได้แล้วล่ะ
เราค่อยออน
พี่คิดว่าช่องน่าจะเข้าใจอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์นี้พี่จะสรุปอะค่ะ
อืม
พอดีวันนั้นไปเยี่ยมน้องแล้วเขาไม่ให้เยี่ยมอะ เลยยังไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่า
ตัวพี่ตุ๊กตาเองเครียดไหมคะ
ไม่เครียด เรื่องปกติ
<chuckles>
เออ
เครียดเรื่องอะไรรู้ไหม คือไอ้เรื่องขี่รถเนี่ยแหมอยากจะบ่น คือ
ดาราช่องก็หลายคน
ใช่คือมันไม่ใช่แค่พอสมันมีหลายหนุ่มมากเลยนะจ๊ะ พี่อะบ่นกับพวกเธอหลายรอบแล้ว
ฝากอะไรถึงไหมคะพี่
<laughs>
ก็
ตุ๊กตา
ถึงแก๊งเลยใช่ไหม
ฝากว่า เออมันอาชีพเราเนาะคือ
ทางแกง
อืม
บาง ก็เข้าใจว่ามันอุบัติเหตุ แต่เพราะฉะนั้นยิ่งอุบัติเหตุเนี่ยมัน มันเกิดได้เสมอ
อืม
แม้คุณจะเก่ง
ค่ะ
แม้คุณจะ คล่องยังไงก็ตาม
อืม
แต่ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุคุณก็ไม่สามารถจะป้องกันตัวได้แล้วมันก็จะทำให้คุณ
ค่ะ
อ่า เดือดร้อนอะพี่ก็ห่วงนะ
อืม
มันเป็นแก๊งเลยอะ
เปอร์เซ็นต์ไป
อืม
เรียกว่า
ได้สูงไหมครับที่จะเอาละครอันอื่นมาเสียบแทนก่อน
มาแทนก่อน
อ๋อ อืม ไม่อะ ก็ต้องทำไป
ยังเป็นกำหนดเดิมที่จะ on
อ๋อ ไม่ on air คิดว่าช่องคงเข้าใจ เขาคงต้องหาอย่างอื่น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ เรียก
อ๋อ
แต่
อืม
ว่าผล
ยังเป็นพอสเหมือนเดิม
ยังไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวต้องคุย
<chuckles>
ยังไงก็ต้องเป็นพอร์ชอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะเป็นพอร์ชลักษณะไหน
เออ
เดี๋ยวคงต้องปรับกันอีกทีคุยกัน
ณตอนนี้เรียกว่าส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหนคะ
มาก
สำหรับกองละคร
มาก ก็มากค่ะก็
อืม
หวั่นไหวกันอยู่ว่าจะยังไงดี
<chuckles>
คือยกเลิกคิวงานนักแสดงคนอื่นทั้งหมดเลยไหม
อืม
ไม่ยกค่ะ พี่ให้ถ่ายอย่างอื่นไปก่อน
อ๋อ
อืม แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดมีละครฟอร์มยักษ์ แล้วมีพระเอกขี่มอไซค์จะสั่งห้ามเลยไหมคะต่อไปว่าห้ามนะ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
ห้ามแล้วเขาจะฟังไหมเนี่ย ก็ห้ามมาตั้งแต่แรกแล้วอะ ยิ่งรู้สึกเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้น โอ้โฮ ก็ ก็ ก็นะ ก็ ห ไม่รู้ดิ ก็ได้แต่บอกว่าก็ระวังแล้วกัน แต่ว่าเกิดเคสนี้จะคิดกันได้ไหม
อืม
อะไรอย่างงี้
อืม
สำหรับพอร์ชค่ะ ได้คุยไหมคะว่าเขาเครียดหรือรู้สึกเป็นห่วงกับงานยังไงบ้าง?
พี่ยังไม่ได้เจอเขาเลย เพราะว่าวันนั้นไป จะไปเยี่ยม แล้วก็ยังไม่ได้เยี่ยม
ทางผู้จัดการล่ะคะพี่ตา
นี่แหละ ก็ ก็คุยกับผู้จัดการอยู่ เขาก็บอกว่า ก็น้องก็เริ่ม เริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็คงต้องใช้เวลานานมาก
อืม
ที่จะฟื้นตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องบู๊จะได้แค่ไหน
ค่ะ อืม